สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
เอาละค่ะกลับมาดูดัชนีหุ้นไทยล่าสุดนะคะปรับตัวบวก 3.61 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,163.67 จุดมูลค่าการซื้อขาย 2,576 ล้านบาทนะคะมาดู 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่ 1 เป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ BBL ลงไป 50 สตางค์ที่ 146 บาท อันดับที่ 2 KBank ค่ะลงไป 1 บาทที่ 150 บาท อันดับที่ 3 นะคะ เดลต้าบวกขึ้นมาบาท 50 อยู่ที่ 70 บาท 50 สตางค์ อันดับที่ 4 ปตท.ค่ะบวกขึ้นมา 25 สตางค์อยู่ที่ 27 บาท 50 สตางค์อันดับที่ 5 Advance นะคะบวกขึ้นมา 3 บาทอยู่ที่ 268 บาท อันดับที่ 6 KTB ค่ะลงไป 10 สตางค์อยู่ที่ 22 บาท 90 อันดับที่ 7 AOT ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ 39 บาท 75 สตางค์ อันดับที่ 8 ค่ะ CCET นะคะบวกขึ้นมา 25 สตางค์อยู่ที่ 6 บาท 20 สตางค์และอันดับที่ 9 ปตท.สำรวจและผลิตบวกขึ้นมา 50 สตางค์ที่ 108 บาทนะคะแล้วก็อันดับที่ 10 CPO ค่ะลงไป 50 สตางค์ที่ 50 บาท 25 สตางค์นะคะวันนี้ใน 10 อันดับก็คละกันไปทั้งบวกและลบนะคะและตอนนี้เราจะไปดูภาพรวมตลาดระยะสั้นๆนะคะพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะกรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิต
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณประกิตคะวันนี้ดัชนีก็ rebound เพราะเมื่อวานเราก็ลงไป 27 จุดกว่าๆตอนนี้ rebound ขึ้นมา 3 จุดกว่าๆแต่ภาพระยะสั้นๆเนี่ยเป็นที่เราคุยกันเมื่อวันจันทร์ไหมคะตลาดยังเปราะบางอยู่ค่ะคุณประกิต
ก็เปาะสุดๆนะฮะ เปาะจนไม่รู้จะเปาะยังไงนะครับวันหนึ่งบวก10จุดวันต่อมาลบ20วันบวก20พรุ่งนี้ลบ40นะครับ
ค่ะ
ก็เปราะสุดขีดนะครับขาดความเชื่อมั่นสุดขีดนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรานะครับเมื่อวัน
ใช่ค่ะ
จันทร์ที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของการแปลง LTF เป็น Thailand ESG Extra
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่บทเอาเข้าจริงแล้วที่ประชุมครม.เนี่ยนอกจากจะมีเรื่อง LTF แปลงเป็น Thailand ESG Extra เนี่ยเขายังมีการอนุมัตินะฮะ
ค่ะ
ตัววงใหม่ขึ้นมาก็คือ อนุมัติ Thailand ESG Extra ในสำหรับผู้ซื้อกองนี้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะสามารถเอาไปหักภาษีได้ถึง
ค่ะ
300,000 นะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มันก็คือ LTF ใหม่
ค่ะ
นะครับมันก็ LTF ในรูปแบบใหม่นะครับก็ อันนี้เซอร์ไพรส์ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ตลาดหุ้นเมื่อวันอังคารเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาปรับเพิ่มขึ้นมาได้ นะครับแต่ท้ายแล้วเนี่ยคนก็เริ่มทำความเข้าใจว่าเฮ้ย
ค่ะ
แม้ว่าจะมีกองใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ ให้ว่าจะมีเงินเข้ามาในตลาดหุ้นเยอะเพราะว่าเรา มีสิทธิ์หักลดหย่อนภาษีเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
อืมค่ะ
นะครับ SSF ISF Thailand ESG บวก LTF แปลงร่างเป็น Thailand ESG Extra แล้วมันจะจำเป็นไหมที่จะต้องมาซื้อใน Thailand ESG Extra กองใหม่เนี่ย ความจำเป็นมันก็น้อยลงนะฮะ
อา ค่ะ
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุนะเมื่อวานก็ความ นะความจนเบื่อ
<chuckles> ค่ะ ก็คือประเด็นก็คือเรื่องของเม็ดเงินใหม่เนี่ยที่คาดว่าคือเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะซื้อดีไหมเพราะว่าในเมื่อมันมีสิทธิ์ลดหย่อนต่างๆเนี่ยให้ได้ใช้มากกว่าแล้วก็คือ Thai ESG Extra วงใหม่เนี่ยก็คือระยะเวลาเพียงแค่2เดือนด้วยใช่ไหมคะที่ต้องใช้เงิน 300,000 ในการเข้าซื้อ ก้อนเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ คือมันผมว่ามันตลาดมันขาดความเชื่อมั่นด้วยแหละจริงๆแล้วมันเป็นนโยบายที่ดีอยู่แล้วมันมีเรื่องพวกนี้มันมีแล้วดีกว่าไม่มีอะครับแต่ตลาดมันขาดความเชื่อมั่น
อืมค่ะ ถ้าภาพระยะสั้นๆเนี่ยนะคะก็คือแต่ว่าก็น่าจะช่วยชะลอแรงขาย LTF ได้บ้างใช่ไหมคะคุณประกิตคะอย่างที่คือวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการให้มันเป็นนะคะ
อย่างน้อยๆ LTF เนี่ยผมว่าเขาจะใช้สิทธิ์กันนะในการโยกกอง
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขา ไม่ได้อยู่ในวัยเกษียณแล้วนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเขายังจำเป็นที่ยังมีรายได้อยู่ และเขาต้องการเงินเอาไปหักลดหย่อนภาษีเนี่ยผมว่ามันคุ้ม เพราะว่ามันหักลดหย่อนภาษีเนี่ยอาจจะลดหย่อนภาษีได้ถึงเฉลี่ยแล้วก็
ค่ะ
25% ถูกป่ะเพราะเต็มที่มันคือ
ค่ะ
30% แต่หลายคนแล้วคงไม่ได้ถึง 30 หรอก
ค่ะ
ก็เฉลี่ยแล้ว 25 แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อหักลดหย่อนภาษีได้ 25 เราก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบว่าถ้าเรายังถืออยู่อ่ะ แล้วหุ้นไทยอ่ะมันจะลงถึง 25% ไหมคำตอบคือมันยากมากเลยครับที่จะลงจากตรงนี้ไป 25%
ค่ะ
งั้นถ้าเราขายไปเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ 25 ใช่ไหมในการลดหย่อนภาษีสู้เรา ถือต่อไปหุ้นไทยซึ่งไม่ได้ลงถึง 25% แต่เราจะได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ย 25 แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าถือไปก่อนไงครับ
อืมค่ะก็ค่อนข้างใช้ว่าจะน่าจะช่วยชะลอได้แต่ว่าที่ชัดเจนคือไม่มีตัวช่วยที่จะมาชะลอแรงขายต่างชาติเลยใช่ไหมคะคุณประกิตคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ 2,900 กว่าล้านบาท
ใช่ผมคิดว่ายากเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการขาดความเชื่อมั่นในประเทศเนี่ย
โอ้ค่ะ
มากๆหนึ่งเราโตครับ
ค่ะ
โตดูไม่มีอนาคตในขณะเดียวกันตอนนี้มันชัดเจนมากเลยว่าหุ้นจีนเนี่ยซึ่ง valuation ถูกกับเราอีกเนี่ยทั้งหุ้นจีนหุ้นฮ่องกงเนี่ยเขาจะไปต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเหตุใดเงินมันต้องอยู่กับเราไง
ค่ะ อืม
เป็นผมผมก็ออกตอนนี้ ผมก็เกลี่ยหุ้นไทยออกแล้วก็ไปเอาหุ้นจีนนะเอาจริง
ค่ะ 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 อืมแล้วคำแนะนำของคุณประกิตยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะเกลี่ยออกจากหุ้นไทยไปลงทุนหุ้นต่างประเทศ
ใช่ใช่คือ
ค่ะ
มันไม่แค่ผมทำไง
ค่ะ
ตอนนี้ฝรั่งก็ทำกันนะครับผมไม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ถ้านั้นนะคะไปดูปัจจัยต่างประเทศกันนิดนึงค่ะคุณประกิตเมื่อคืนนี้ตัวเลข CPI ที่ตลาดรอคอยก็ถือว่าออกมาต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้จริงๆน่าจะเป็น sentiment เชิงบวกที่มันน่าจะมาช่วยประคองดัชนีทั่วโลกซึ่งรวมถึงหุ้นไทยด้วยนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าผลตอบรับมันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังกันไว้อะค่ะ
ก็เงินเฟ้อที่ออกมาผ่อนคลายถือว่าเป็นเรื่องที่ นะครับก็
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยมันก็สะท้อนว่าความไม่แน่นอนของทรัมป์เนี่ยมันเกิดความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจชะลอเศรษฐกิจชะลอก็นำมาซึ่งเรื่องของเงินเฟ้อที่ลดลงนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
dot plot นะฮะ
อืม
FOMC meeting ในสัปดาห์หน้า dot plot ก็อาจจะ ปรับลดลงมาก็ได้ถ้าปรับลดลงมาก็จะเป็นดีต่อสถานการณ์โดยรวมนะฮะสถานการณ์ดีต่อเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ตามทีเนี่ยดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเชื่อใจตัวเลขเงินเฟ้อนี้เท่าไหร่แล้วเผอิญคืนนี้มันจะมีการรายงานตัวเลข PPI
อ่าค่ะ
แล้วตัวเลข PPI มีสิทธิ์ดีขึ้นมานะฮะเพราะว่าความไม่แน่นอนทางด้านของสงครามการค้าเนี่ยมันทำให้ ผู้ผลิตเนี่ยต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะต่างคนต่างตอนนี้ต้องรีบเก็บกักตุนสต็อก
ค่ะ
ถูกไหมฮะเช่นเหล็กอลูมิเนียมอย่างเงี้ยมันจะขึ้นภาษี 25% น่ะ
อืม
ก็ก่อนที่มันจะขึ้นราคา 25% เราต้องรีบเก็บของก่อนไหมฮะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของบรรดาพวกผู้ผลิตมันจะสูงขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ PPI คืนนี้ดูน่ากลัวแล้วถ้า PPI ดีดมานะครับตลาดหุ้นอเมริกาก็จะตกใจอีกนะครับก็ดูยังมีความไม่แน่นอนสูงครับ
อืม ค่ะและถ้าตลาดหุ้นอเมริกาปรับลงไปเนี่ยมันก็ส่งผลบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อก็ ไม่แน่ ก็ไม่แน่
ค่ะ
นะเพราะว่า คือแน่ๆคือถ้าเขาลงหนักเราก็คงหนีไม่พ้นนะฮะก็คงต้องลงหนักตามนะครับแต่ถ้าเขาบางๆเขาบวกบางๆลบบางๆก็อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะครับแต่ที่แน่ๆเรากำลังเจอปัญหาของตัวเราเองก็คือ
ค่ะ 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 อืม
ความเชื่อมั่นมันเละเทะมากครับมันแหลกเหลวอ่ะตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเศรษฐกิจเราโตต่ำด้วยใช่ไหมคะ
โตต่ำไม่พอคือที่ผ่านมาโตต่ำไม่พอมองไปในอนาคตก็ คุณนารานีคิดยังไงฮะ
<chuckles> คิดแต่ว่าไม่กล้าพูดค่ะ
ประเทศต่อไปในอนาคตคิดยังไงล่ะ
<chuckles> ค่ะ
ดูจากปัจจุบัน
ก็ยังมองค่ะ
เราก็คือ ผู้ที่มีหน้าที่ต่างๆเนี่ยไม่รับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองเลย
ค่ะ
นะครับปัญหามันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วแต่เราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่แก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า
อืม
นะครับไปอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ปัญหาอยู่ตรงหน้าแล้วมันปัญหาเยอะแยะมากมายต้องรีบแก้ต้องรีบวางยุทธศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ทำนะฮะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้อยู่ที่เราเห็นทุกวันนี้มันเละเทะไปหมด
อืมค่ะก็เรียกค่ะเชิญค่ะ
ก็ พอเดียวอะ
ค่ะ ดูเหมือนสัญญาณคุณประกิตจะมีปัญหานิดค่ะคุณประกิตได้ยินไหมคะ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับก็สรุปแล้วก็คือห่อเหี่ยว
ค่ะ
ครับ
ความเชื่อมั่นนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำนักลงทุนถ้าหากว่าจะเกลี่ยไปหุ้นต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ที่ไหนน่าสนใจคะคุณประกิต
จริงๆแล้วหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าแม้ว่ามันจะขึ้นมาเยอะแต่อย่าลืมว่า ตอนนี้จีนเนี่ยมันอยู่ในธีมเรื่องของ lower for longer lower for longer คือดอกเบี้ยต่ำนาน แล้วดอกเบี้ยต่ำนานไม่พอนะครับรัฐบาลยังทุ่มสรรพกำลังในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอีก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นภายใต้กระแสที่มันเป็นแบบนี้มัน หุ้นมันสามารถไปต่อได้นะครับมันไปต่อได้มันก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วสมัยก่อนที่หุ้นอเมริกาหุ้นไทยที่มันขึ้นได้ก็เพราะว่าดอกเบี้ยต่ำนะครับก็ตรงนี้มัน
ค่ะ
หุ้นฮ่องกงมันเลยยังดูน่าสนใจดังนั้นถามว่าเราจะสวิตช์ไปได้อะไรบ้างเยอะแยะเลยครับเริ่มตั้งแต่ไปตู้80น่าเก็บนะฮะ
ค่ะ
เทนเซ็น80น่าเก็บนะฮะ
ค่ะ
บาบา80น่าเก็บนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ NetEase นะฮะ NetEase 80ก็น่าเก็บนะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วยเหมยถวนนะครับ แล้วก็ JD.com ก็น่าเก็บ นะครับ
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกให้สำหรับนักลงทุนนะคะที่ตอนนี้อาจจะไม่สามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นไทยได้ก็ไปที่ตลาดหุ้นฮ่องกงได้นะคะแล้วก็ไปดูหุ้นฮ่องกงที่คุณประกิตมีการแนะนำมาค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณประกิตค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับดัชนีหุ้นไทยนะคะก็ตอนนี้ถือว่าปรับตัวบวกขึ้นมา 6.56 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,166.62 จุดมูลค่าการซื้อขาย 5,138 ล้านบาทนะคะมาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดอันดับที่1จะเป็น BBL ธนาคารกรุงเทพลงไป1บาทที่ 145.50 บาทอันดับที่2 KBank ค่ะลงไปบาท50อยู่ที่ 149.50 บาทอันดับที่3ปตท.ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ27บาท25 สตางค์อันดับที่4 True ค่ะวันนี้ฟื้นขึ้นมา10 สตางค์นะคะอยู่ที่10บาท70 สตางค์และอันดับที่5 Delta วันนี้ฟื้นตามหุ้นเทคนะคะเมื่อคืนนี้ NASDAQ เนี่ยหุ้นเทคโนโลยีนำตลาด NASDAQ ปรับตัวบวกขึ้นมาวันนี้ Delta เลยฟื้นขึ้นมาบาท75อยู่ที่70บาท75 สตางค์ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุยหุ้นดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ